อะไรวะ
ตรงนี้เกาะสามตรงนี้เกาะสามนะ
ได้
เกาะสองตรงนี้นะ
บอกทำไมมึงบอกก่อนสามกู
เอามีเกาะสามก็เกาะสองไงให้เลือกไงให้พี่ชายมีตัวเลือก
ยังต้องเลือกอยู่
ไม่เมียสองคนกับหนึ่งคนเดียวกี่คน
สาม
เฮ้ย
<laughs>
เป็นไงล่ะคนเราต้องมีทางเลือกของตัวเอง
ร่วมอุดมการณ์ วันนี้มันเกิดอีกแล้วเหรอโอ้โหมีแต่คนเกิดอีกแล้วเกิดวันอื่นบ้างเฮ้ยวันนี้กูไม่ว่างขี้เกียจอวยพรนะไปเกิดพรุ่งนี้ก็ได้อะพรุ่งนี้เข้ามาใหม่ไปมาเกิดทุกวันเลย Happy birthday fuck you
มันแปลกๆนะ
แค่ตัวเองดีกว่าไอ้เหี้ย
ระเบิดปะเอาระเบิดปะแต่ตัวเอง
แมวอย่ากวนอย่ากวนไปไกลไปสูบปะสูบปะ สูบเอาเดี๋ยวจุดไฟให้นะ
อย่า จุดแล้วเข้าวน
เป่าเป่าเป่า ไอ้เหี้ยกวนอยู่ได้ไงแม่งดูไปทีนึงเลิกกวนละ ครบ10
ขอตั้งหน่อยซื้อห้อง
ไม่ต้องซื้อหรอก เหี้ย แม่งเอ้ยไอ้เหี้ยเต็มเลยสัตว์แม่งกูหันมาแล้วกูวิ่งใส่เลยสัตว์โคตรเหี้ยเลยเต็มละเต็มตีนอะ
ลืม
ขาขาดสองท่อนเลย
ลืมใช่ไหม ลืมใช่ไหมว่ามันมี
ไม่ได้ลืมเลยไม่เห็นเลย เยี่ยมมากเยี่ยมมากดันแม่งไอ้สัตว์พี่ขอเองนะป่ะพี่ขอเองนะป่ะ แน็ก
สุดยังไม่ออกแล้วก็ตายแล้วอะครับ
เอาหน้าหลังถ้าเล่นไม่เป็นก็ไปฝึกก่อนได้ปะ
แต่มาเปิดวงเปิดพี่อะน้องน้องคิดได้ดีว่าพี่อยู่กับใคร
เราหาเทพเจ้าคิวเดียว
ใครก็ไม่รู้
มันวิ่งแล้ววิ่งแล้วโอ้โหหัวหนึ่งครับดาวครับดาวครับโอ้โหเอาละครับพี่น้องจังหวะนี้ครับดันเข้าไปครับ
ตัวไหนตัวไหนดาวตัวไหนดาวตัวไหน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 
ไม่รู้ว่าตัวไหนแหละไปก่อนละกู
เฮ้ยเนี่ยมันอ้อมพี่มันอ้อมมันอ้อม
อ้อมซ้ายเหรอ
มันอ้อมพี่มันอ้อมมันอ้อมเออมันอ้อมหลัง
อ้อมหลัง โอ้นี่ไง ได้นะ
ว้าใครจะไปบวกล่ะอยู่นอกวงนะครับ
ยอมรับชะตากรรมไปให้บอกคำแหล่เจอไป
อยู่นอกวงนะครับ
เรียบร้อยนะครับคุณจะมาต่อกรกับทีมที่เป็นสุดยอดขนาดนี้ ผมได้แชมป์นะทุกที
ออกมา
ออกมา
ระเบิดได้ออกไปแล้ว
นี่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 
อะไรครับโอ้โห
โอ้โหสมราคาคุยจริงเลยได้หนึ่งหัวให้1,000 ดาวก็ส่งมาดิเมื่อกี้ได้ที่หนึ่งแล้วเว้ยหรือจะเอาตานี้เหรอ มึงมาตั๋วกูเลยเฮีย
ไม่เอา ไม่โนโนโน
ตั๋วกูอีกแล้วพวกมึงอ่ะมึงไม่ต้องอย่าอยู่ในคลิปเลยมึงไม่ต้องคิดสิ่งนั้นกูไม่เอาพวกมึงแล้วมึงต้องให้จริงๆมึงให้ครึ่งหนึ่งก่อนดิอะไรมึงเอามาครึ่งหนึ่งก่อน มาจำไง
เฮ้ยมีคนมาข้างหลังพี่ รีบวิ่งไปเลย ข้างหน้าก็มีไม่ใช่แค่ข้างหลัง
วิ่งเลยสถานเดียว
โอ้โหเฮ้ยมึงนึกว่าปืนโอ้ย โอ้
<laughs> ไม่เจอเลยเหรอน้องชาย
ยตาหน้า
ไม่เจอเหี้ยอะไรเลยเหรอ มาขนาดนั้นเลยเหรอ
สเปรย์นี่มันอยู่ตั้งแต่ยุคโบราณนะตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์อ่ะเขาทำกระป๋องสเปรย์มาฉีดฉีดกันอะไรเงี้ยเวลาว่างเขาก็จะเอามาคือแบบ
อะไร หยุดพูดหยุดพูดแล้วหยุดพูดแล้วมึงเงียบเงียบไป สัตว์พูดเหี้ยอะไร สิแมนบ่น้อน้องสาวคนงาม โอ้โห โอ้โหแตก แบ็คใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวตี้ซ้อนไอ้สัตว์มึงนี่อีกแล้วนะมึงเนี่ยรีบร้อนไปได้นี่เขาต้องทำคนหลังเก็บของเสร็จแล้วก็วิ่งหนี
โอเค
ใช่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 
ขอโทษ
แล้ว
เฮ้ยห้องข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคนพี่หิน60 60พี่
ว้าว
อย่าเพิ่ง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  อ่ะยิงเลยพี่ลงแล้ว
เลยเอาเลยเอาเลยลงแล้วลงแล้วโอ้โหเจ็บป่ะ เอาหาวงตัวเองไม่เจอเอาไม่ใช่วงมึงอยู่ตรงนั้นเอาเจาะไปดิเจาะไปดิเอ้ยเจาะไปดิเอ้ยนี่เอามึงมีไอ้วอลกี่ลูกมึงก็ใช้ไป เอาตามใจมึงแตกอ้าวมันไก่เว้ยไอ้เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตายอีกแล้ว ตายอีกแล้ว <laughs> สวย อ๊บมึงมีปืนชาร์จนะเดี๋ยวแบ็ค <laughs> โบะ ที่หนึ่งครับผมที่หนึ่งอีกแล้วโอ้ยเฮ้ยใครบอกใครพูดว่าอะไรนะพี่วินได้ที่หนึ่งจะให้อะไรนะมันเงียบจังเฮ้ยฮะ
เออเงียบจังนะ
ลองพิงอะไรมาดิแบบมีเสียงดาวส่งเข้ามาอะไรเงี้ยมันมีหรือเปล่าล่ะมันโกหกกันหรือเปล่าไอ้พวกนี้มันจะตกนรกหรือเปล่าเฮ้ยมันบาปหรือเปล่าทำอย่างเงี้ยส่งอะไรนะยังไงหนึ่งดาว
คนเขาไม่อยาก
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่ดาวปลอมไอ้สัตว์ไอ้พวกหลอกลวงมึงอะสาวๆมึงก็หลอกเหมือนกันไปคบมันนะน้องๆใครได้เป็นสาวๆอะเรียบร้อยเครดิตมึงเสียหมดแล้ว
ไม่มีใครกล้าตามมาวะ จะยิงคนวะ
<laughs> ไม่เห็นยิงเลย
ยิงก็ยิงไปตัวนึง
ใช่เหรอ
ได้ยิงตัวเฮ้ยมีคน
อ้าวตรงไหนแล้วเนี่ย
อยู่ข้างเทิงอะอยู่ข้างเทิง
บ่เห็นบ่เห็นโอ้ยผู้บ่าวสองคนมันนั่นน่ะ โอ้ไม่ทันว่ะโอ้เป็นก้อนล่วงลงมาเลยไอ้เหี้ยเป็นก้อนล่วงลงมาเลยสัตว์
สอง
เฮ้ยเรียบร้อยไอ้เหี้ย วิ่งแล้วโอ้โห เข้าไปเต็มๆเฮ้ยแบ็คมันขึ้นมานี่จนได้กูรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่มันขึ้นมาในตอนไหนไม่รู้
เฮ้ย
กูรู้เรื่องเลย
หลังสองหลัง โอ้ยระเบิดพี่โดนระเบิดแล้วระเบิดพี่ขังตัวเองตรงนี้เลย แม่งเอ้ย
โอ้โหแม่งจะซ้ำโอ้โหยิงไม่ทัน
โอ้โห อยู่เฉยๆโดนหลอยโดนหลังหลอย
กูจะตายตอนไหนบอกกูทีอายุไขกูเหลือกี่วิ
ไม่รู้ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
<laughs> เฮ้ยมันได้ชัวร์อยู่แล้ว
ไม่เฮ้ยแต่ก้าวไม่ได้ใช้เลยที่อยู่ข้างหลังไม่อยู่เฉยข้างหลังแม่งมายิงตุ้ม
ไอ้เหี้ยแม่งขึ้นมาตอนไหนกูก็ยังไม่รู้เลย
แม่งยิงเสร็จปุ๊บแม่งคว้าระเบิดมาตายไม่ได้ทำเหี้ยเลย รอใจเย็น
อุ้ย
ไม่ทันเฮ้ย
<laughs> แบ่งเอ้ยมึงก็ไปยิงกันที่อื่นมันเกี่ยวอะไรกูวะ แม่นบ่ผู้บ่าว
วงมาไปถึงวงมาไปถึงวงมามุมเฮ้ย พี่เอายิงเลย
ว้าว
อ๋อโอโน่
ว้าว
พี่ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่พี่ตรงนี้ได้อยู่ยิงมันเออพี่เออ ยิง
ตายหมดเลยเหรอ
ตายแล้วเหรอ
โคตรเหี้ยเลย กูยังไม่ยิงทำเหี้ยอะไรเลย ตายหมดเลยเหรอ ท้อ บอกแล้วชนะ ปาฏิหาริย์ยังยิงออกแบ็ค เกิดกับกูบ่อยชิบหายเลยปาฏิหาริย์ไอ้เหี้ย ปัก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 แตกหนึ่ง แตกของไหมแบ็คในบ้านในบ้านในบ้านจัดเลยน้องสายในบ้านกลางนะเดี๋ยวพี่ตามไปวิ่งละ
บ้านกลาง
ไม่ใช่บ้านกลางบ้านรูมันรูตัวผู้หญิงนะมันน่าจะไม่มีของเท่าไหร่หรอกเห็นวิ่งไปตัวเปล่าๆอ่ะ
ไปบนแล้วพี่ไปบนแล้ว
โอ้สองตัวเลยเหรอมีสองตัว
โดดขึ้นก่อนพี่โดดขึ้น
ใช่ใช่ได้
ใช่ใช่ใช่
แม่นมันนอ
จิ้ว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 ก่อน
จิ้วเหรอจิ้วเหรอ
จิ้วด้วยจิ้วด้วยเพื่อนจิ้วด้วย จิ้ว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 ปิ้ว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 
จิ้ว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 เออแบ็ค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 บวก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 
ไอ้สุมากระตุก
กระสุนหมดอ่ะ
กระตุกกระตุก
เหี้ยมึงก็บอกอะไรตอน
แม่ มันให้มา8 นัด
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยก็ว่าอยู่แล้วทำไมแม่งยิงปักแป๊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 กจะเป็นเสียงแม่งแปลกจังว่า
กระสุนหมดไอ้เหี้ยคำตอบ
ไอ้เหี้ยแม่งยิงแป๊ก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 
กูก็อุตส่าห์โดนไปใส่อย่างดีเลย
เฮ้ยเมื่อกี้พี่นะพี่ล้มปุ๊บแล้วผมก็โดดไปอย่างเท่เลยแบบจะยิงมันเลยไอ้กดอะแป๊ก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 
กะว่าน้องชายจะช่วยอะไรได้สักหน่อย
เออกระโดดมาปุ๊บแม่งอย่างมั่นใจเลยมึงตายแน่ๆอะไรเงี้ยแป๊ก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 
ไอ้เหี้ย โคตรเหี้ยเลยกระสุนหมดไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่ไรน้องชายไม่ไร
แป๊ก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 
แปลกๆไอ้เหี้ยกระสุนไม่ออกสงสัยอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน
ได้ก็ดีโดน
นะครับพี่อายุเท่าไหร่ครับพี่อายุ20ครับ20จะ21แล้วล่ะ
อายุ20
อายุวันโนครับ
ว้าว
อายุวันโนครับ
ดูขังพลังมาไหมดูขังพลังไหม
เสือพลังด้วย ถามไม่อย่าแรงนานเนี่ยก็หาคนอื่นเขาสิคนอื่นเขาก็ตอบได้อยู่เนี่ยสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ2,000หายแล้วนะเลยนะ ใช่ใช่หายเลยนะซื้อแป๊บซื้อแป๊บไม่ซื้ออีกที รอมันลดราคาอยู่หรือไง
มันไปซื้อแป๊บมาให้ ไปซื้อแป๊บมาให้เปล่า
ฮะ หายแล้วนะ2,000นะหายไปเลยนะเงียบเลยนะ
หายไปเลย เฮ้ย
โอ้ยคิดฮอดว่าคิดฮอดคนจะส่ง2,000ว่ะคิดฮอดเอ้ย
เฮ้ย
มาหามาแวะมาเยี่ยมกันแน่ไปใส่แล้วนี่
คิดฮอตซื่อๆเดี๋ยวว่า
หายเลยนี่แป๊บอีกแล้ว ยังอยู่นะแต่บอกว่าแป๊บ เดี๋ยวนะ สรุปน้องจะส่งหรือไม่ส่งเนี่ยนี่คือการปล้นส่งวันนี้
เออต้องนั่นแหละ ปล่อยแล้วไหม
ชักปืนแล้วมันชักปืนแล้ว
อย่างชักปืน
พี่รอบฆ่าได้ อุ้ยอุ้ยสองตัวอุ้ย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  ซอยหนูด้วย ซอยหนูด้วย หนูไปแล้วไอ้เหี้ยไปจักเอ๋อีกแล้วไอ้สัตว์ไม่เคยเจอจังหวะดีๆเลยโอ้ยข้างนอกอีกแบ็ค โอ้ยติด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 โอ้ติดติด ติดตรีติดตรีติดติดตรีติดติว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 ติดติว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 โอ้กับระเบิดใครโอ้ยไอ้แบ็คไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอามาต้องนั่นหนึ่งพี่
โอ้โหกูแตก
พี่มันเอามาหนึ่ง
พี่อะไรโอ้ยเหี้ยขนาดกูจะไม่รอดเลย